สวัสดีครับ เพจ Drink Dance Eat Travel คราวนี้มาอีกครั้งในซีซั่นสอง เป็นเหมือนพูลอะ แต่ว่าเป็นพูลแบบติดกันรวมเปิดระเบียงออกมาก็เจอแต่ว่าสำหรับคนที่จองห้องชั้นหนึ่งเท่านั้นนะ อืม มาดูบาร์อยู่ด้านนี้ เงียบเลยไม่มีคน เราต้องมาจัดตรงนี้หน่อยตรงนี้น่าจะเป็นจากุชี่ พนักงานมาด้วยจ้ะพนักงานพนักงาน จากโรงแรมเราก็มาต่อกันที่หาดในหานนะครับ เอ่อจากโรงแรมมาหาดในหานเนี่ย ระยะทาง ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เดินมาก็ได้หรือจะวิ่งมาก็ได้ ตรงหน้าโรงแรมมันก็จะมีบึง บึงใหญ่ๆเลยที่มีคนวิ่งออกกำลังกายกันแล้วก็สุดทางบึงก็จะเป็นหาดในหานนะครับ ที่นี่นักท่องเที่ยว มีมากมายโดยเฉพาะฝรั่งเลยอะ แล้วก็ ดูจากภาพครับดูสาวๆเห็นไหม ก็จะมาแบบอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยนะที่นี่จะเป็นแบบว่า เอ่อแนวออกฝรั่งหมดเลยผู้หญิงก็จะแบบว่าดูมั่นใจเห็นไหม แล้วก็คลื่นก็จะแรงเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผมไปก็เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ เรียกว่าเป็นหาดทรายที่ยาวแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่เย็นมากเดี๋ยวตอนเย็นจะพามาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าแล้วต่อจากนั้นหาดในหานน่ะกับหาดราไวย์จะจะอยู่คนละฝั่งกันหาดราไวย์เนี่ย ถ้าจากโรงแรมต้องอ้อมลงมาทางแหลมพรหมเทพก่อนนะครับ แหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพมาอ้อมมาทางหาดราไวย์เนี่ยจะเป็น แถบของหมู่บ้านชาวประมงที่จะมีร้านอาหาร ทะเล ที่คนไทยนิยมมามาที่เนี้ยเอาเป็นว่าคนไทยนิยมมากกว่าทางฝั่งหาดในหาน เพราะว่า อาหารทะเลราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าหาดอาจจะสกปรกหน่อยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ คนไทยกับพวกชาวประมงเนี่ย ไม่ค่อยรักษาความสะอาดกันสักเท่าไหร่ แต่ว่า ตรงเนี้ยจะมีพวกเซเว่นมีพวก ร้าน อาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทั้งร้านใหญ่ร้านเล็กเต็มไปหมดแล้วก็ราคาเป็นมิตรกับคนไทยครับตรงนี้มานั่งเล่นได้ผมก็ มานั่งเล่น ชมวิวสักนิดนึงบรรยากาศกำลังดีช่วงนี้ประมาณบ่ายสามนะครับแดดร่มลมตก อ่า สักนิดนึงนี่นี่เอ็มเบียเอ็มเบียนะของอะไรไม่ได้โฆษณานะไม่ได้โฆษณา ครับกลับมาที่หาดในหานอีกครั้งนะครับ เพราะว่ามันช่วงเย็นแล้ว อาจจะเล่าประวัติของหาดในหานหน่อยก็คือหาดในหานเนี่ยก็อยู่ตรงราไวย์เนี่ยแหละครับเขาเขาเรียกกันว่า เป็นราไวย์อะราไวย์อำเภอตำบลทุกอย่าง หาดในหานจะอยู่ทางตอนตอนใต้เลยนะลงมาตอนตอนใต้ของของเกาะ Phuket ครับในพื้นที่ของราไวย์ห่างจากแหลมพรหมเทพที่ผมบอกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเอง เป็นหาดเล็กๆชายหาดยาวเพียงเจ็ดร้อยเมตร นะครับ
คุณคุณคนเหรอคุณคนเหรอ เออ คุณคนคุณคน คุณครับ ครับ ครับ เออคุณครับผม ลำแพนให้หน่อย ลำแพน เอ้ยไม่ลำเลย ลำแพนให้ดูหน่อยเร็ว ไม่เอาอยากเข้ามา กลัวกลัวกลัว
ครับ ครั้งนี้ ผมจะพามาดู รอบเย็นดูพระอาทิตย์ตกที่หาดในหาน เนี่ย ตอนที่ผมไปนี่คือช่วงมิถุนายนหกสี่เนี่ยแหละ เออ คนไทย คนต่างประเทศ ยังน้อยอยู่ แต่แต่ดูที่หาดในหานเยอะไหมเห็นไหมฝรั่งเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆ นะ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขามาจากไหนนะ แต่ว่าเยอะ แต่ในหาดในหาดเนี่ยจะมีคนไทยน้อย อ่าบรรยากาศก็จะดู family อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ให้ทุกท่านชมบรรยากาศเลยดีกว่านะ อ่ามาชมกันนะครับ อ่าจากหาดราไวย์หาดในหานเนี่ย อีกวันหนึ่งกินคงกินข้าวเสร็จ ผมเตรียมพร้อมกลับมาที่ฮิลตัน ซึ่งจะผ่านจุดชมวิว ตรงผ่านตรงด้านบนกระลวนก่อนจะเห็นเป็นด้านบนนะครับ จะเห็นเนี่ยเป็นเป็นสามเกาะเลย เป็นเป็นแง่งมาสามแง่งอย่างนี้เลย สวยงามมาก ต่อจากนั้นก็ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปที่
นั่งรถ นั่งรถของ มันต้องนั่งรถเข้ามาฮิลตัน เอ่อเขาไม่ให้ขี่
ส่วนของโรงแรมฮิลตันนะครับ Hilton Phuket Arcadia นะครับ ที่หาดกะลน ห้องเข้ามาปุ๊บนะ เนี่ยก็จะมาเจอตู้เสื้อผ้าก่อน มีเซฟ มีอะไรเนี่ย อ่ะเปิดดู อ๋อน่าจะเป็นไดร์เป่าผม เปิดเป่าผม คือ น่าจะเป็นชุดนอนนะชุดนอน ชุดนอน ชุดชุดนอนสองชุด อ่า รองเท้าแตะใส่ในห้อง ก็จะดูเก่าๆหน่อย น่าจะเป็น เป็น renovate มาจากอะไรสักอย่างนี้แหละ มีร่มนะ มีร่ม มีร่ม มีที่รีดผ้า มีเตารีด มีหมอนสำรองด้วย ไฟฉาย อ่ะ เข้ามาดูห้อง ตรงนี้ วางเวิง เปิดมาปุ๊บ ไม่มีอะไร เออเออ ผัดไทย ผัดไทย เตียง ความจริงห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่ แต่เขาบอกวิวดี แล้วเขาเรียกเตียงมาชนกันให้ นี่ ความใส่ใจดู เห็นไหม เห็นไหม ห้อง ต่อไป ห้องน้ำจ้า มีอ่างครับ มีอ่างอันนี้ มีอ่าง ห้องอาบน้ำแยกส่วนก็มี อ่างก็ได้ หรือจะเอาห้องอาบน้ำแยกส่วนก็ได้ ที่เขาบอกว่าวิวดียังไงนะมาดู อันนี้ส่วนโต๊ะทำงานเนาะ พอดีเขามี welcome food ให้ด้วยสำหรับ just for you ครับ just for you อันนี้เป็นส่วนที่นั่ง ติดกับที่นอนนะ เผื่อจะแบบ นั่งดื่ม นั่งดก นั่งดูทีวี เออ ที่สำคัญคือตรงนี้เขาบอกว่าดี ดู เพราะมันคือหาดกะลน นะ ดู นี่วิวด้านนอกจ้า เออ สวยจังเลยสระว่ายน้ำใหญ่ มีสองสระ มีจากุชชี่แบบนี้ โอ้ my god ไม่มีคนจ้ะ ช่วงนี้คนกำลังเช็คเอาท์ ทะเลกำลังร้อนเลย พวก อ่ะ มองเข้ามาจากในห้องดู มองเข้ามาจากระเบียง เห็นไหม ก็โอเคนะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก หาด กะลน มีธงแดง ว่าห้ามลงเล่นน้ำ ดูแล้วก็คลื่นแรงจริง ดูจากตรงพื้นเหมือนจะเป็นหลุมบ่อลงไป อาจจะอันตรายถ้าลงไปเล่น